สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเที่ยวน้ำตกกันนะคะ น้ำตกเหวนรกเนี่ยก็จะอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ก็เป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในอุทยานเลยนะ ตั้งอยู่ในตำบลหินลาด อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกค่ะ เป็นน้ำตกที่มีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ระหว่างทางเดินไปน้ำตกก็มีทัศนียภาพที่สวยงามมากๆเลยค่ะ มีวิวธรรมชาติแล้วก็มีทิวทัศน์ที่สวยงามให้ชมตลอดเส้นทางเลย บริเวณนี้ก็เป็นสะพานที่เราจะเจอก่อนที่เราจะเดินไปที่น้ำตกนะคะ ก็มีจุดชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆเช่นกันค่ะ เราก็จะได้ยินเสียงน้ำดังซ่าๆตลอดเส้นทางเลยนะคะ บริเวณนี้ก็จะมีหลักที่เขาใช้กันช้างเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ช้างเข้ามาใกล้บริเวณน้ำตก เพราะว่าเคยมีข่าวว่าช้างเข้ามาที่น้ำตกแล้วก็พลัดตกน้ำตกลงไปตายหลายเชือกเลยค่ะ ทางเดินลงไปที่น้ำตกก็จะค่อนข้างชันมากๆเลยนะ ใครที่เข่าไม่ดีหรือว่าใครที่กำลังไม่ดีก็จะลำบากนิดนึงนะคะ ก็ไม่ควรที่จะเดินลงไป ก็แค่ชมอยู่แค่ด้านบนก็พอนะ แต่ว่าพี่อ้อเนี่ยถึงแม้ว่าจะรู้สึกเหนื่อยมากนะคะ <laughs> แต่ก็อยากที่จะลงไปชมทัศนียภาพของน้ำตกที่ด้านล่างค่ะ ก็เลยเดินลงมานะ แล้วก็รู้สึกเหนื่อยมากค่ะ <laughs> ไม่เคยเหนื่อยอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ เพราะว่าบริเวณที่เดินลงมาเนี่ยจะค่อนข้างสูงแล้วก็ชันมากๆเลยค่ะ พอเดินลงมาถึงจุดชมวิวบริเวณด้านล่าง ก็จะรู้สึกว่ามีละอองน้ำเล็กๆลอยมาปะทะหน้ากับตัวนะคะ ก็ทำให้รู้สึกเย็นชื่นใจมากๆเลยนะ น้ำตกเหวสุวัตก็เป็นน้ำตกที่มีความสูงชันมากๆนะคะ แล้วก็มีปริมาณน้ำมากในช่วงหน้าฝน จึงไม่เหมาะสำหรับการเล่นน้ำ กิจกรรมที่เหมาะสมสำหรับฤดูฝนก็คือการเที่ยวชมน้ำตกเพื่อพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็เดินศึกษาธรรมชาติระหว่างเส้นทางเดินมาน้ำตกนะคะ เพราะว่ามีความสวยงามมากๆเลยค่ะ